สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มีข่าวสารมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ รับเงิน เจ็ดแสน คนนะคะ รอลุ้นเลยจ้า วันศุกร์นะคะจะมีการโอนเงินนะคะ เจ็ดแสน คนนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสถานะนะคะ ผู้ที่ได้รับเงิน ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินแล้วนะคะ ที่โอนเงินยังไม่เข้านะคะ พรุ่งนี้ ห้าแสน คนนะคะ และสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนอีก สองแสน คนนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นหนึ่งใน เจ็ดแสน คนนี้นะคะ ขอให้น้องๆทุกท่าน น้องๆที่รักของพี่เป้ทุกท่านนะคะ เป็นหนึ่งใน เจ็ดแสน คนนี้รอรับตังกันนะคะ พรุ่งนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ขอให้สุขสมหวังแบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆมีปัญหาอะไรหรือยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะคะ ยินดีกับน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน น้องๆหลายคนเลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาบอกพี่เป้ว่าสถานะได้เปลี่ยนแปลงการปรับปรุงเพื่อจะรอรับเงินกันแล้วหลายคนนะคะ และน้องๆท่านไหนที่ยังอยู่ระหว่างการ ตรวจสอบอยู่ก็รอลุ้นกันอีกทีนะคะ พี่เป้เอาใจช่วยนะคะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เงินเขาจะมีการทยอยโอนกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าเฮ้ยเราได้สิทธิ์แล้วทำไมเงินยังไม่เข้านะคะถ้าเขาแจ้งว่าให้เปลี่ยนการรับเงินเช่นผูกพร้อมเพย์หรือยังหรือบัญชีถูกปิดนะคะ
และ
ให้รีบไปเปลี่ยนแก้ไขเลยนะคะ โอนอีกที ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะสำหรับคนที่แก้ไขบัญชีการรับเงินนะคะ คนที่ผ่านแล้วแต่โอนเงินไม่สำเร็จอีกที ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ขอให้น้องๆทุกท่าน โชคดีค่ะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่เป้อาจจะมีทั้งสาระและมีไร้สาระบ้างนะคะ อย่าถือสากันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ